ต้อนรับท่านผู้ชมกลับมาติดตามข่าวนะครับที่เรียกได้ว่าตื่นเต้นรอติดตามกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องแรกมาดูในส่วนของเด็กๆทำทารุณกรรมสัตว์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังเป็นการผิดกฎหมายด้วยนะครับแทนที่จะหาทางออกอย่างอะลุ่มอล่วยนะครับก็ ตัวกลางนะครับคนกลางอย่างเดอะโฮปสงขลาทำงานหนักมากเลยทีเดียวนะครับนะฮะก็คงอยู่ต้องลงพื้นที่กันแหละครับ เดอะโฮปสงขลาร่วมหน่วยงานในพื้นที่แก้ปัญหาเด็กทารุณกรรมแมวในตลาดนัดหาดใหญ่ หลังมีคนร้องเรียนพร้อมแต่งตั้งสมาชิกเดอะโฮปสงขลาจูเนียร์โอเก๋มากเท่มากเพื่อที่จะเป็นเครือข่ายช่วยสอดส่องพฤติกรรมการทำทารุณกรรมสัตว์ในพื้นที่ครับ นางสมคิดบุงาชาติประธานองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์เดอะโฮปสงขลาพร้อมคณะทำงานได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานท้องถิ่นและตำรวจสภ.หาดใหญ่ลงพื้นที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังได้รับการร้องเรียนว่ามีเด็กบางกลุ่มใช้เชือกรัดคอแมวและลากไปกับพื้นจนได้รับบาดเจ็บโดยล่าสุดพบแมวได้รับบาดเจ็บ2ตัวหนึ่งในนั้นถูกนำไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์และอีกตัวมีผู้ใจบุญรับไปดูแลที่บ้าน ซึ่งในการลงพื้นที่ครั้งนี้เดอะโฮปสงขลาก็ได้พูดคุยกับเจ้าของตลาดและประชาชนพร้อมแจกเอกสารพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์นะครับป้องกันการทารุณกรรมสัตว์เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในส่วนที่ระบุว่าหากเด็กกระทำความผิดผู้ปกครองจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่เด็กๆผ่านเกมตอบคำถามโดยแจกของเล่นขนมแล้วก็ทำการแต่งตั้งสมาชิก The Hope สงขลาจูเนียร์นะครับเพื่อเป็นเครือข่ายช่วยสอดส่องพฤติกรรมการทารุณกรรมสัตว์อีกด้วย นอกเหนือจากนี้แล้วองค์กรก็ยังได้ติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ตลาดจำนวน5ป้ายด้วยกันโดยเป็นป้ายที่เกี่ยวกับกฎหมาย3ป้ายและอีก2ป้ายแจ้งข้อห้ามไม่ให้เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนำสัตว์เลี้ยงออกจากพื้นที่หรือเล่นกับสัตว์อย่างรุนแรงทั้งนี้ยังมีการตั้งรางวัลนำจับจำนวน 3,000 บาทสำหรับผู้ที่สามารถชี้เบาะแส หรือมีหลักฐานการกระทำผิด เช่นคลิปวิดีโอหรือภาพถ่าย ส่งมายังเพจ The Hope สงขลาหรือแจ้งตำรวจได้ตลอด 24 ชั่วโมง นางสมคิดก็เผยนะครับว่า เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าเด็กในชุมชนนั้นยังขาดความรู้เรื่องกฎหมายการทารุณกรรมสัตว์อย่างชัดเจนโดยเด็กหลายคนเข้าใจเพียงแค่ว่าการทำร้ายสัตว์นั้นเป็นบาปแต่ไม่รู้ว่าผิดกฎหมายด้วยจึงเสนอให้มีการบรรจุเนื้อหากฎหมายนี้ในหลักสูตรการเรียนการสอนและเปิดโอกาสให้เดอะโฮปสงขลาเข้าไปเป็นวิทยากรเพื่อสร้างความเข้าใจอย่างยั่งยืนในโรงเรียนต่อไปนะครับเอาละครับจริงๆแล้ว การเรียนรู้ที่ทราบมากที่สุดนะครับนะฮะแล้วก็ทันควันด้วยก็คือการติดตามผ่านข่าว 93 NEWS ของเรานั่นเองนะครับนะเด็กๆนะฮะถ้าหากว่าได้มีโอกาสในการที่จะรับชมนะครับหรือไม่ก็ พ่อแม่นะครับแชร์คลิปไปให้เด็กๆหน่อยนะครับเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้นะครับเป็นการผิดกฎหมายด้วยและนอกเหนือจากนี้แทนที่เราจะไปทารุณกรรมสัตว์เรามาช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับสัตว์จะดีกว่านะครับแล้วก็เป็นสมาชิกที่เรียกได้ว่าเป็น สามารถที่จะมีผลงานเขาเรียกว่าเป็นพอร์ตนะครับหรือเป็น portfolio ที่ดีทีเดียวนะครับในการเรียนต่อหรือไปในส่วนของการทำงานเป็นประวัติชีวิตที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะฮะครับก็ขออนุญาตร่วมสนับสนุนความคิดนี้เลยนะครับก็ขอให้เด็กๆนะครับเป็นเด็กดีแล้วก็เรียกได้ว่ามีความเมตตาต่อสัตว์และก็นอกเหนือจากนี้ไม่ทำผิดกฎหมายด้วยนะครับเป็นคนที่ดีในสังคมครับ